ขบวนแห่ประเพณีไหว้สาพระธาตุฉิมพวลี วัดจอมคีรีชัย อำเภอเด่นชัย จังหวัดแพร่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีพระปลัดสิน ฉันทธรรมโม เจ้าวาดวัดจอมคีรีชัย เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นายประจักษ์ จินดาจำรูญ นายอำเภอเด่นชัย เป็นประธานฝ่ายฆราวาสและเป็นประธานในพิธีไหว้สาพระธาตุฉิมพวลี วัดจอมคีรีชัย โดยมีผู้แทนจากหน่วยงานต่างๆ โรงเรียนพร้อมบุคลากร นายดำรงเกียรติกิติประภัสร์ นายกเทศมนตรีตำบลเด่นชัย นายสมชายขอนวงศ์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเด่นชัย พร้อมคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเข้าร่วมพิธีสำคัญในครั้งนี้ วัดจอมคีรีชัย เดิมชื่อวัดห้วยกูด ตั้งอยู่เลขที่ แปดสิบ หมู่ที่ ห้า ถนนศรีสัชนาลัยตำบลเด่นชัย อำเภอเด่นชัย จังหวัดแพร่ ริ้วขบวนในครั้งนี้ได้มีผู้แทนจากหน่วยงานต่างๆ นำโดยเทศบาลตำบลเด่นชัย องค์การบริหารส่วนตำบลเด่นชัย โรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่เด่นชัยวิทยา กลุ่มสตรี กลุ่มแม่บ้าน ที่มาร่วมขบวนในการสักการะในครั้งนี้ ถือเป็นพิธีที่สำคัญ หนึ่งปีมีเพียงหนึ่งครั้งครับ พอขบวนขึ้นมาถึงบนวัดแล้วก็จะเดินรอบอุโบสถและพระธาตุสามรอบครับ ใครที่เคยมาเที่ยวจะรู้ว่าบรรยากาศที่วัดจอมคีรีชัยนี้บรรยากาศดีมากๆเลยครับ และไฮไลท์สำคัญจะอยู่ในเดือนมีนาครับ เป็นพิธีฝังลูกนิมิต พร้อมการจัดงานประจำปีสุดอลังการ หก วัน หก คืน เริ่มตั้งแต่วันที่ แปด ถึง สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีอะไรบ้างติดตามตอนท้ายคลิปเลยนะครับเดินวนรอบอุโบสถเรียบร้อยแล้ว ต่อด้วยพิธีในอุโบสถ เป็นพิธีเจริญพระพุทธมนต์ เพื่อเป็นสิริมงคลต่อผู้เข้าร่วมพิธีครับ
อิมินา สักกาเรนะเวระมณีสิกขาปะทังสมา
กล่าวนะโมสามจบพร้อมกัน
พิธีในอุโบสถเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะเป็นพิธีห่มผ้าพระธาตุครับ พิธีนี้จะมีหนึ่งปีมีเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้น พระธาตุฉิมพวลีนี้สร้างเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก เป็นพระธาตุที่หลวงปู่พระมหาโพธิวงศาจารย์ หรือตุปู่จี ได้รับพระราชทานจากพระสังฆราชในสมัยนั้น และได้บรรจุไว้ในองค์พระธาตุวัดจอมคีรีชัย หรือวัดห้วยกูด เป็นพระธาตุที่มีประวัติศาสตร์และความศักดิ์สิทธิ์ครับ ใครที่มีโอกาสได้มากราบไหว้ ถือว่าโชคดีมากๆเลยครับสำหรับงานประจำปีช่วงวันที่ แปด ถึง สิบสาม มีนาคม หก วัน หก คืน พบกับการแสดงมหรสพ เวทีกลาง หลวงไหมหาโชค ลุ้นรับรางวัลใหญ่ การแข่งขันมวยไทย การแสดงลิเก และคณะรำวงมีทั้งหมด สาม วง วงละ สอง คืน การออกร้านจำหน่ายสินค้า และสวนสนุกชุดใหญ่ วันที่ แปด ถึง สิบสาม มีนาคม สองพั ห้าร้อยหกสิบแปด อย่าลืมแวะมาเที่ยวงานประจำปีวัดจอมคีรีชัยนะครับ อย่าลืมกดติดตามเพจที่นี่เด่นชัยทุกช่องทางนะครับ จะสร้างสรรค์ผลงานดีๆ นำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวและสถานที่กินในเด่นชัย ขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ